สวัสดีครับ พี่น้อง FC ซันดาฟาร์มช่องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ด้วยกันนะครับ ครับวันนี้ จะมี คลิปทำคลิปคลิปหนึ่งมาพูดคุยกับพี่น้อง ชาววัวโดยตรงนะครับวันนี้ไม่ขอพูดกับพี่น้องชาวควายนะครับ ขอพูดกับพี่น้องชาววัว โดยตรง ทั้ง ตลอดเวลาทั้งคลิปนะครับขอพูด เรื่องวัว นะฮะเพราะว่า ตอนนี้พี่น้องชาววัว ประสบความเดือดร้อนนะครับประสบความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก เกี่ยวกับเรื่องโรค lumpy skin นะครับโรค lumpy skin โรคระบาดในตอนนี้ ซึ่งผมเอง เฝ้าติดตามอยู่ตลอดนะครับเฝ้าติดตามอยู่ตลอด ว่าพี่น้องลำบากกันมากมายเป็นบริเวณกว้างเป็นจำนวน ทั่วทุกจังหวัดทั่วประเทศไทย นะครับ ยิ่งภาคอีสานตอนนี้ภาคเหนือเดือดร้อนมากนะครับ ตอนนี้ภาคเหนือเดือดร้อนมากพี่น้องภาคอีสานตอนนี้ค่อนข้างจะคลี่คลายแล้วคลี่คลายไปในทางที่ดี นะครับแล้ว ผมที่ว่าผมเป็นห่วงพี่น้อง ชาววัวมากเพราะว่า หลังจากนี้เป็นต้นไป พอโรคระบาดร้ายคลี่คลายแล้วเนี่ย พี่น้องจะขายวัวทิ้ง นะครับพอ ทางกรมปศุสัตว์อนุญาตให้เคลื่อนย้ายสัตว์แล้วเนี่ยพี่น้องจะขายวัวทิ้งจะเลิกเลี้ยงนะครับ นะฮะไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่า ตามประสบการณ์แล้วเนี่ย ก็ราคาวัวก็จะตกลงนิดหน่อยนะฮะเป็นในเรื่องของขั้นตอนการตลาดเพราะงัวเป็นโรคระบาดอย่างนี้มันก็มีผลแน่นอนนะครับ กำลังการเทขายเยอะขึ้นราคาซื้อกำลังซื้อก็จะตกลง นะครับ <coughs> ไม่อยากให้พี่น้อง ขายงัวทิ้งนะครับอยากให้สู้ต่อ นะครับผมมีประสบการณ์ผ่านมาแล้วนะครับประสบการณ์ของผมมีผ่านมาแล้วสมัยก่อนเมื่อตอนที่ผมเลี้ยงใหม่ๆตอนที่ผมตั้งฝูงใหม่ๆผมพอตั้งฝูงสำเร็จโรคระบาดปากเท้าเปื่อยเข้า นะครับ จนทำให้ชาวบ้านเจ้าที่จังหวัดตาก เลิกเลี้ยงวัวกันเยอะมากเลยนะครับเทขายทิ้งออกกันมาตอนทำให้วัวตอนนั้นราคาตกเหลือตัว 7-8 พันบาท <coughs> จากตัวละ 2-3 หมื่นนะครับ จากตัวละหมื่นกว่า 2-3 หมื่นนี่แหละฮะช่วงนั้นแม่พันธุ์ งัวเหลือโลละตัวละ 6-7 พัน 8,000 บาท 10,000แค่นั้นเอง นะครับแล้วหลังจากนั้นมาอีกไม่นานนะฮะหลังจากนั้นมาอีกไม่นานราคาวัวตีกลับ นะครับราคางัวตีกลับมา คนที่ตัดสินใจขายตอนนั้นขาดทุนนะครับ ขาดทุนวินาศสันตโลเลย ขาดทุนหนักเลยฮะ เพราะว่าราคาวัวขนาดนั้นซื้อมาก็มากกว่านั้น3เท่า2เท่าแล้ว <coughs> แต่ว่าตัดสินใจขายแบบขาดสติ นะครับ คิดว่าจะไปไม่รอดคิดว่าอย่างโน้นอย่างนี้ ปรากฏว่า ไม่ถึงปีกว่าๆราคางัวกลับกระเตื้องขึ้นมาอีกดีขึ้นมาอีกกลายมาเป็นตัวละหลายหลายหมื่นทีนี้ฮะ พอตัวเองอยากจะเลี้ยงใหม่เพราะราคางัวตีกลับขึ้นมา ไม่มีทุนซื้อครับ ไม่มีทุนซื้อพอไม่มีทุนซื้อ ก็กลายเป็นอาชีพ ขายงัวไปเงินก็หมดไปทำอะไรก็ไม่ได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับ ก็ถึงอยากจะเตือนพี่น้องว่าโรคแบบนี้ไม่ใช่ไม่เกิดในประเทศไทยเคยมีเกิดแรงๆมาแล้วโรคระบาดแรงๆมีเกิดมาหลายโรคหลายสัตว์นะครับ ถ้าเราสู้ต่อเรารู้วิธีการรักษาเดี๋ยวนี้พี่น้องทางอีสานเก่งมากแล้วนะครับทุกๆฟาร์มทุกๆคอก สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เท่ากับว่าโลกนี้มาสร้างวีรบุรุษมาสร้างผู้กล้าให้เกิดขึ้นในวงการวัว นะครับ พี่น้องที่ฉีดยาไม่เป็นก็ทนแรงกดดันไม่ไหวก็จำเป็นด้วยความสงสารวัวตัวเองก็ฉีดยาเป็น นะครับใช้ยาไม่เป็นก็ใช้เป็น นะก็ ถึงอยากจะบอกว่า พี่น้องอย่าเลิกเลี้ยงครับเรายังมีโอกาสสู้อีก นะครับวัวเราอาจจะเสียชีวิตไปบ้างอาจจะป่วยบ้าง เดี๋ยววัคซีน ปศุสัตว์ ก็มีวัคซีนเข้ามา ให้พี่น้องได้ใช้ฟรีแต่ตอนนี้เราอาจจะพูดว่า อาจจะมีการกลด่ากันในเฟซอันนี้เราก็ เป็นเรื่องหนึ่งนะครับผมไม่ขอยุ่งเรื่องนั้น แต่ว่า อยากจะให้พี่น้องรู้ไว้ว่า เดี๋ยวต่อไปกรมปศุสัตว์ก็จะมีวัคซีน เพื่อมาป้องกันโรคพวกนี้แล้ววัคซีนตัวนี้ฉีดครั้งเดียวคุมได้2 ปีพี่น้องไม่ต้องกลัวครับว่าเราจะเลี้ยงไม่ได้นะครับปากเท้าเปื่อยฉีด6 เดือนฉีดครั้งเรายังสู้ได้ นะครับคอบวมปีละครั้งเรายังฉีดได้ นะฮะเพราะฉะนั้น สู้ต่อไปครับสู้ต่อไปแล้วพี่น้องจะเห็น ว่าสิ่งที่ผมพูดจริงไหมนะครับผมเลี้ยงสัตว์มา20 กว่าปี ไม่มีอะไรที่ผมมองผิดครับไม่มีอะไรที่ผมมองผิดพลาด จากประสบการณ์แล้ว เป็นดังที่คาดหมดทุกอย่างนะครับที่ผมมองไว้ว่าเดี๋ยวสิ้นปีนี้ควายจะราคาพุ่งขึ้นมา ราคาพุ่งขึ้นมาชนิดที่ว่า เท่าตัวนะก็เริ่มเป็นเรื่องจริงแล้วทุกวันนี้ควายก็ในท้องตลาดก็แพงขึ้นมาเป็นตัวละหมื่น นะเพิ่มขึ้นมาจากเดิมที่เคยซื้อกันตัวละ 40,000 ก็จะเป็น 50,000 60,000 แล้วนะครับ เป็น 50,000 60,000 เพราะฉะนั้น พี่น้องอย่ากลัวนะครับว่า เราเลี้ยงวัวต่อไปแล้วจะไม่มีตลาดขาย พี่น้องต้องคิดอย่างนี้นะครับ ว่าการบริโภคในประเทศไทยเนี่ย มันมีการบริโภคเยอะมาก แล้วประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย ประเทศจีนเอยเวียดนามเอยลาวเอยเนี่ยเขาก็ต้องใช้ปริมาณงัวที่เยอะ นะครับ แล้วประเทศไทยเราตอนนี้ภาคเกษตรบุกรุกพื้นที่ การทำกินการเลี้ยงสัตว์ เยอะแยะนะครับ โดยที่มาสมัยก่อนเรามีพื้นที่เลี้ยงสัตว์เยอะแยะมากมาย แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังไร่ข้าวโพด คนที่จะเลี้ยงสัตว์ได้ จะต้องมีพื้นที่แล้วก็มีความขยันมีความอดทน นะครับ คนที่จะเลี้ยงวัวได้เลี้ยงควายได้นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อพี่น้องมีโอกาสเลี้ยงอยู่แล้ว เลี้ยงเป็นอยู่แล้ว อย่าท้อนะครับ ขอร้อง นะจะให้กราบก็กราบแหละ <laughs> นะครับพี่น้องอย่าท้อ เพราะว่า อนาคตพี่น้องรับรองได้ครับว่าเดี๋ยววัวควายวัวกลับมาราคา มหาศาลนะฮะพี่น้องผลิตลูกได้ปีละตัวเนี่ย คำว่า ตัวละ 2-3 หมื่นจะหมดจากประเทศไทยในเวลาอันใกล้นี้ครับ แต่ว่าต้องทนนิดหนึ่งช่วงนี้หลังจากลัมปีสกิน ทุเลาลงแล้ว ราคามันก็จะตกลง เพราะว่า มันก็จะไปห้ามคนทุกคนไม่ได้ว่าไม่ให้ขายนะครับ เพราะว่า ความจำเป็นของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ แต่ภาวะการเทขายจะมากขึ้น นะครับ แต่ว่าผมเองพี่น้องทุกคนทั่วประเทศก็ไม่ได้ดูช่อง YouTube ผมนะผมก็คุยกับพี่น้องที่ได้ดูช่อง YouTube ผมว่า ขออย่าท้อครับ สู้ต่อ สู้ต่อแล้วก็มีอะไรเนี่ย ผมรับประกันได้เลยว่า ราคาขึ้นมาแน่นอน ขึ้นมาถ้าขึ้นมาเที่ยวนี้เท่าตัว เลยเท่าตัวอีกนะฮะราคาวัวนะครับ ไม่ธรรมดาแน่ นะครับ พี่น้อง สู้กันยาวๆนะครับ ถ้าพี่น้องขายตอนนี้คำว่ากำไรไม่มีแน่ครับ เพราะว่าราคางัวหลังจากนี้ ถูกลงแน่นอนนะครับ ถูกลงพักเดียวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะถูก ถ้าเราไม่เทขาย กำลังซื้อเขาพอเพียงราคาก็จะไม่ดิ่งลงแน่นอน แต่ถ้าพี่น้องทุกคนเทขายกันหมดมือ เทขายกันทุกหมดคอก เบื่อเลิกเลี้ยงโลกมากเหลือเกินอะไรงงยิงอย่างนั้นก็ ราคาซื้อคนซื้อมันก็หมดแรงซื้อ คนที่มือใหญ่หน่อยก็ซื้อไปตุนซื้อไปทำคอกใหญ่ไปทำฟาร์มใหญ่ เขาก็จะได้เปรียบนะครับ ความหอมหวานก็จะอยู่แต่กลุ่มนายทุนนะครับ ผมไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น เพราะว่าตอนนี้เรามีแม่พันธุ์อยู่ในมืออยู่แล้ว ป่วยก็รักษาโรคได้ครับ หายป่วยมาก็สามารถตั้งท้องมีลูกได้นะครับ ถึงแม้ผิวพรรณอาจจะไม่สวย เพราะว่าผ่านการมีโรคมาผ่านมันก็อาจจะเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นเท้าแสนปม ไม่ส่งผลถึงลูกครับ ถ้าเรารักษาหายแล้ว ฉีดวัคซีนคุมเรียบร้อยแล้ว นะแล้ว กลับกันนะครับวัวที่เป็นโรคแล้วเนี่ยการจะเกิดโรคอีกครั้งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วครับเพราะเขามีภูมิคุ้มกันในตัวเขาเอง นะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว นะเพราะฉะนั้น ถ้าถามว่างัวที่เป็นแล้วสามารถเป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้ไหมผมตอบได้เลยครับว่าเป็นได้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ของผมรักษา ฟาร์มของผมเองสัตว์ของผมเองเนี่ย ไม่มีปัญหาครับสัตว์แม้จะเป็นปากเท้าเปื่อยเป็นโรคโน่นนี่นั่นยกเว้นแท้งติดต่อเท่านั้นนะครับที่ว่าไม่สามารถจะมีลูกที่ดีได้ ยกเว้นนะครับยกเว้นไว้นิดหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้น ก็อยากจะคุยกับพี่น้องชาววัวว่า เราถือกันนานๆกำกันนานๆในภาวะตลาดอย่างนี้ และภาวะสถานการณ์เช่นนี้ ถ้า อะไรที่มันพอจะสู้ได้ก็สู้กันไปครับอย่าเทงัวขายทิ้ง ถ้าเทงัวขายทิ้งตอนนี้รับรองได้ครับว่าเดี๋ยวอีกสักเดือน2เดือนพอ อีกเดือนหนึ่งเนี่ยพอปศุสัตว์ เปิดให้เคลื่อนย้ายได้ในบางพื้นที่ ราคางัวจะเริ่มถูกลงถูกลงนะครับด้วยเหตุผลที่พ่อค้าจะอ้างคือ สัตว์ผ่านการเป็นโรคมา สัตว์ไม่ได้ฉีดวัคซีนอะไรต่างๆเนี่ยฮะมันก็เป็นข้ออ้างนะแต่พี่น้องไม่ต้องไปสนใจครับ ขายไม่ได้ราคาดังที่เราตั้งไว้ ก็ไม่ขายครับเก็บไว้อีกไม่เกินปีนะครับไม่ถึงปี ผมมั่นใจเหลือเกินไม่ถึงปีราคางัวตีกลับมาดีกว่าเก่าเยอะนะครับกลับมาดีกว่าเก่าเยอะเชื่อผมเพราะว่าผมเอง ผมเคยผ่านประสบการณ์อย่างเลวร้ายอย่างนี้มา 2-3 ครั้งแล้วในชีวิตการเลี้ยงสัตว์ นะแล้ว <coughs> พอเราไม่เลิกเลี้ยงเราก็สามารถจะตั้งตัวได้กับการเลี้ยงสัตว์นี่แหละครับ เพราะสัตว์ออกลูกปีละตัวมันไม่มีอะไรที่ผลประโยชน์ดีเท่าการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ ครับเดี๋ยววันหลัง จะเอาเกร็ดชีวิตการเลี้ยงสัตว์ของผมมา ให้พี่น้องเล่าให้พี่น้องฟังว่า สัตว์ได้ช่วยให้ผมมีเงินมีทองขึ้นมายังไงนะครับสัตว์เลี้ยงได้ช่วยให้มีเงินมีทองขึ้นมาแบบไหน จะมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะแต่ครั้งนี้ ขอคุยเรื่องนี้ก่อนนะครับว่าอย่าหมดใจกับการเลี้ยงวัวสู้ต่อไปครับโดยเฉพาะผมเอง ผมไม่สนับสนุนให้ใครเททิ้งหมดมือ นะไม่ขายไม่ในขณะที่ราคาตกต่ำ นะครับในขณะที่ราคาตกต่ำเพราะว่าตอนนี้พ่อค้ารายใหญ่ๆคนเลี้ยงวัวรายใหญ่ๆรออ้าแขนรับอยู่แล้ว นะครับแต่เขาซื้อเขาก็ต้องมีเงื่อนไข สัตว์เราไม่สวยผิวหนังไม่ดีราคาตกแน่นอนครับแต่เขารู้ครับว่าเขาไปทำแม่พันธุ์ได้ นะครับพี่น้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องท้อนะครับ สู้ต่อไปเพราะตอนนี้ผมก็เห็นแต่ละพื้นที่ก็คลี่คลายเยอะแล้วนะครับแต่ละพื้นที่ก็เอาวัคซีนเถื่อนมาฉีดกันบ้างว่า เอายาโน่นนี่นั่นมาใช้กันบ้าง ก็สัตว์ก็ ไม่ป่วยไม่ตายก็จบป่วยก็ไม่หนักนะฮะ หมออาสาแต่ละท่านก็เริ่มตั้งหลักได้เริ่มจับจุดได้ว่าใช้ยาตัวไหนฉีดอาการแบบนี้ฉีดอยู่อาการแบบนี้ฉีดไม่อยู่อะไรเงี้ยฮะ ก็เริ่มเข้มแข็งกันมา หลายพื้นที่เช้าทุกวันนี้การโพสต์ Facebook เริ่มคลี่คลายครับเริ่มมีแต่เรื่องว่า หายแล้วป่วยมาหายแล้วดีใจนะแต่เมื่อต้นเดือนนี้มีแต่อะไรตื่นขึ้นมานี่ดู Facebook นี่หมายความว่ามีแต่ ล้มตายนั่งร้องไห้หน้าคอกนะฮะก็ความหวังจบสิ้นการเลี้ยงสัตว์นะครับนี่พี่น้องมีทุนน้อยๆอย่าเพิ่งไปขายทิ้งขาดทุนนะครับสู้ต่อไปอะไรที่มันอดออมได้เราก็อดออมแล้วก็เอาไว้กินตอนความหวานหอมตอนที่มันสำเร็จ ครับตอนที่ราคามันขึ้นสูงๆนะครับผมเองผมเคยหมดใจเทขายสัตว์ <coughs> บางครั้งนะครับเทขายสัตว์ สมัยก่อนๆนะผมก็เคยเทขาย นะเทขายแล้วก็ แต่ก็กลับมาเลี้ยงอีกก็เพิ่มทุนอีกมหาศาลเลยครับทีนี้อยากจะเลี้ยงสัตว์ต้องเพิ่มทุน นะครับพี่น้อง ลองเอาไปคิดคำนวณดูนะครับว่าไม่มีโรคไหนนะครับที่คนไทยหรือคนทั่วโลกเอาไม่อยู่ รักษาไม่อยู่เพียงแต่แรกๆอาจจะหลงประเด็นนะครับแรกๆอาจจะคำต้นชนปลายไม่ถูกไม่มีใครหรอกครับที่จะเผชิญโรคนี้มาประเทศไทยนี้ไม่มีใครเลยครับเป็นครั้งแรกผมเกิดมา51ปีก็เพิ่งเจอครั้งแรก lumpy skin เนี่ยเพิ่งรู้จักนะครับ นะแต่ทุกวันนี้ก็ ไม่ได้เกิดความกลัวอะไรเลยนะไม่ได้เกิดความกลัวว่าจะรักษาไม่ได้เพราะผมจับหลักถูกแล้วว่า ยาตัวนี้ รักษา อาการอย่างนี้นะครับถึงแม้จะรักษาตามอาการก็จริงถ้าเรารักษาอยู่ตั้งแต่ต้นมือตั้งแต่เริ่มเป็นนะมันก็ ไม่มีปัญหาไม่ตายนะครับไม่ตายเพราะฉะนั้น อยากจะให้กำลังใจพี่น้องว่าชาววัวนะครับขอให้สู้สู้ต่อไป แล้วเราจะคุยภาษาเดียวกันรู้เรื่องนะครับไม่นานเกินรอวัวกลับมาราคาดีกว่าเดิมแน่นอนครับ สวัสดีครับ